สวัสดีเด็กๆทุกคนนะครับ วันนี้นะครับครูก็จะมาให้ความรู้นะครับในเรื่องของคำพ้องนะครับคำพ้องในภาษาไทยนะครับ แบ่งได้เป็นสี่ประเภทด้วยกัน ประเภทแรกได้แก่คำพ้องรูป ประเภทที่สองคำพ้องเสียง ประเภทที่สามคำพ้องรูปพ้องเสียง และประเภทที่สี่คำพ้องความหรือคำไวยพจน์นะครับสำหรับในวันนี้นะครับครูก็จะมาสอนในเรื่องของคำพ้องรูปและก็คำพ้องเสียงนะครับ ก่อนอื่นเราไปดู เรื่องคำพ้องรูปกันก่อนนะครับ คำพ้องรูปนะครับหมายถึงคำที่เขียนเหมือนกัน แต่อ่านออกเสียงต่างกัน และมีความหมายแตกต่างกันนะครับ ข้อสังเกตคำพ้องรูปนะครับ การอ่านคำพ้องรูปให้ถูกต้องนั้นควรดูข้อความอื่นๆ ประกอบด้วยว่าคำพ้องรูปนั้นหมายถึงอะไรแล้วจึงอ่านให้ถูกต้อง เรามาดูตัวอย่างของคำพ้องรูปกันนะครับ ตัวอย่างคำพ้องรูปคำแรกนะครับกอไก่รอเรือสระอี อ่านได้สองแบบดังนี้นะครับ แบบที่หนึ่งอ่านว่ากรี หมายถึงกระดูกแหลมที่หัวกุ้ง แบบที่สองอ่านว่ากะรี หมายถึงช้าง มาดูตัวอย่างประโยคกันนะครับ คำว่ากะรี สวนสัตว์แห่งนี้มีกะรีสามเชือก ตัวอย่างคำพ้องรูปคำที่สอง สอเสือรอเรือสระอะ อ่านได้สองแบบดังนี้ แบบที่หนึ่งอ่านว่าสะ หมายถึงแอ่งน้ำ แบบที่สองอ่านว่า สระ หมายถึงตัวอักษรที่ใช้ประกอบกับพยัญชนะ ตัวอย่างประโยคนะครับ สะ ฝูงกบอาศัยอยู่ในสระน้ำ ตัวอย่างคำพ้องรูปคำต่อมานะครับสระเอ สอเสือ มอม้า สระอา แบบที่หนึ่งอ่านว่า สะเหมา หมายถึงชื่อต้นไม้ชนิดหนึ่ง แบบที่สองอ่านว่า เสมา หมายถึงเครื่องหมายทำเขตโบสถ์สำหรับทำสังฆทาน มาดูตัวอย่างประโยคนะครับ สะเหมา แม่ฉันเลี้ยงกระบองเพชรพันธุ์สะเหมา ต่อไปเรามาดูเรื่องคำพ้องเสียงกันนะครับ คำพ้องเสียงหมายถึงคำที่อ่านออกเสียงเหมือนกัน แต่เขียนไม่เหมือนกัน และมีความหมายไม่เหมือนกัน มาดูตัวอย่างคำพ้องเสียงกันนะครับ คำพ้องเสียงคำแรกกำนัน แบบที่หนึ่งนะครับ สะกดว่ากอำกำน้อมในอากาศนอนันกำนันหมายถึงตำแหน่งผู้ปกครองลูกบ้าน กำนันแบบที่สองสะกดว่ากอำกำน้อมในอากาศลอนัน กำนันหมายถึงของที่ให้ด้วยความนับถือ ตัวอย่างคำพ้องเสียงคำที่สองนะครับเก้า คำที่หนึ่งนะครับ สะกดว่ากออาวกาวไม่โทเก้าหมายถึง ย่างเท้าไประยะทางที่ยกเท้าย่างไปหนึ่งครั้ง ก้าวที่สองสะกดว่ากอเอากาวไม่โทเก้าหมายถึงจำนวนตัวเลขแปดบวกหนึ่ง ตัวอย่างคำพ้องเสียงคำต่อไปนะครับ เคี่ยว นะครับ คำแรก สะกดว่าขอเอียวอเขียวไม่โทเคี่ยวหมายถึง ฟันซี่ที่แหลมคมของคนและสัตว์บางชนิด เคี่ยวคำที่สองสะกดว่าคอเอียวอเคียวไม่เอกเคี่ยวหมายถึงต้มนานๆเพื่อให้งวดให้ข้นหรือให้เปื่อย ตัวอย่างคำพ้องเสียงคำต่อมา รถ รถคำแรกสะกดว่ารอโอดอรถหมายถึงเท ราดฉีดโปรยหรือสาดน้ำลงไปยังสิ่งใดสิ่งหนึ่ง รถคำที่สองสะกดว่ารอโอถอรถหมายถึง ยานซึ่งเคลื่อนที่ด้วยล้อใช้เครื่องยนต์หรือไม่ใช้ก็ได้ ตัวอย่างคำพ้องเสียงคำต่อมานะครับพาน พานคำที่หนึ่งสะกดว่าพออานอพานหมายถึง ภาชนะมีเชิงประเภทหนึ่ง พานคำที่สองสะกดว่าพออาลอพานหมายถึงคนชั่วคนเกเร ครับก็จบไปนะครับสำหรับเรื่องคำพ้องรูปและคำพ้องเสียงนะครับเด็กๆก็อย่าลืมไปอ่านทบทวนในหนังสือเรียนนะครับแล้วก็อย่าลืมทำการบ้านนะครับแล้วเราก็มาพบกันนะครับตอนเปิดเทอมสวัสดีครับ